รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สนับสนุนโดย
มาโนโปรวิแทบจากแหลมทองการแพทย์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะคงต้องเริ่มต้นด้วยบทพระราชนิพนธ์นะครับของรัชกาลเก้ารัชกาลที่6นะครับพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือพระมหาธีรราชเจ้านะครับ ท่านทรงพระราชนิพนธ์นะครับมีอยู่บทหนึ่งซึ่งทุกคนรู้จักหมดนะครับก็ สั้นๆคนจะรู้จักก็คือว่าชนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักแต่ว่าถ้าเป็นบทเต็มก็จะเริ่มว่า อีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปรักษ์หรืออุบายมุ่งหมายฉมังนักมโนหนักมืดมัวเหมือนราตรี จิตใจย่อมดำสกปรกราวนรกเช่นกล่าวมานี่ ไม่ควรใครไว้ใจในโลกนี้เจ้าจงฟังดนตรีเถิดชื่นใจนะครับนี่ก็คือเป็นพระราชนิพนธ์มาจากเรื่องเวนิสวานิชนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เชคสเปียร์นะครับ มหากวีเอกของชาวอังกฤษนะครับเป็นผู้ประพันธ์เรื่องนี้นะครับแล้วก็พระองค์ก็ทรงถ่ายทอดมาเป็นภาษาไทยนะครับทีนี้ ในเรื่องของดนตรีนะครับท่านผู้ชมเราอยากให้ท่านผู้ชมทราบว่าถ้าใครได้ดนตรีเป็นร้องเพลงเป็นนะครับหรือสนใจเรียนดนตรีเนี่ยก็จะเป็นจิตที่เราได้มีรับการพัฒนาเมื่อจิตที่เราพัฒนาแล้วเนี่ยก็ทำให้เราเกิดสมาธิได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วเดี๋ยวในช่วงต่อๆไปท่านจะเห็นว่านะครับคนที่มาร่วมรายการกับเราแขกรับเชิญของเรามีสมาธิมากมายขนาดไหนนะครับทั้งที่อายุน้อยมากนะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้พบกับแขกรับเชิญซึ่งน่ารักมากนะครับ ท่านผู้ชมครับผมหวังว่าคืนนี้นะครับจะเป็นคืนแห่งความสุขสำหรับรายการสรรสาระยามดึกนะครับเปิดฟ้าหาความจริงวันนี้เราได้ไปค้นนะฮะจนกระทั่งเจอนะครับเด็กคนหนึ่งนะครับซึ่งอายุประมาณ 7-8 ขวบเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถเพราะว่า ความสามารถทางดนตรีเนี่ยนะครับ มันจำเป็นจะต้องมีการฝึกฝนและก็จะต้องมีพรสวรรค์ด้วยในขณะเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราเจอกับ แขกรับเชิญของเราเลยครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ น้องมายใช่ไหมครับ
ค่ะ
ชื่อจริงชื่ออะไรครับ
เด็กหญิงนันสลาว่องวัฒนาสินค่ะ
ครับขณะนี้หนูเรียนอยู่ที่ชั้นอะไรครับ
ป .3 ค่ะ
ป .3 ครับทำไมถึงมาได้ดนตรีครับ
ก็ทำให้หนูจิตใจร่าเริง
แจ่มใสใช่ไหมครับปกติเห็นบอกว่าหนูไม่ค่อยพูด
<laughs>
นะครับโอเคการเล่นดนตรีของหนูเนี่ย มีใครสอนครับ
ก็คุณครูหยดน้ำค่ะ
มีครูหยดน้ำเป็นคนสอนไม่ได้เรียนจากที่อื่นเลย
ค่ะ
ไม่เรียนเลยใช่ไหมครับ แล้วไวโอลินตัวเนี้ยนะครับหนูมีความรู้สึกรักไหม
ละ
รักนะไวโอลินตัวนี้ นะโอเคหนูถือขึ้นมาสิครับนะโอเคนะฮะมันมีกี่เส้นครับสายเนี่ย
สี่เส้นค่ะ
สี่เส้นใช่ไหมสี่เส้นเนี่ยหนูบอกได้ไหมครับว่ามันมีอะไรบ้างในสี่เส้นเนี่ย
เส้นนี้ก็คือ
ครับ
สายหนึ่งคือ E ค่ะ
สายหนึ่ง E ฮะ
อันนี้สายสองคือ
ครับ
A
อือฮึ
อันนี้สายสามคือ D อันนี้สายสี่คือ G
คือ G โอเคอ่ะตอนนี้สมมติถ้าลองทดลองนะหนูลองเล่นอะไรก็ได้ที่หนูอยากจะเล่นเอาลองเพลงพระราชนิพนธ์สักนิดสิพระราชนิพนธ์นะครับ สมมติตรงนี้เป็น intro ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นต้นว่าคนร้องก็จะร้องว่านกน้อยคล้อยบินมาเดียวดายก็ต้องถือว่านี่เป็นความสามารถอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับนะฮะนี่ขนาดไม่ได้ฝึกซ้อมกันมาเลยนะครับนะฮะนี่ว่ากันสดๆไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยนะครับเราก็ยังพูดคุยกับน้องมายต่อไปนะครับ น้องมายมี มีวางอนาคตอะไรไหมอยากจะเป็นนักดนตรีที่มีชื่อเสียงไหม
อยาก
อยากใช่ไหมครับ น้องไมค์รู้ไหมว่าปัจจุบันเนี้ยมันจะมี มหาวิทยาลัยซึ่งสอนเกี่ยวเรื่องดุริยางค์ดนตรีโดยเฉพาะ พอจะรู้ไหม รู้นะโอเคนะเพราะฉะนั้น
รู้ค่ะ
ก็คิดว่าน้องไมค์น่าจะตั้งเข็มไว้ทางนี้เลยนะเพราะว่า ต่อไปข้างหน้าเนี่ยโลกของเราเนี่ยมันจะเป็นต้องโลกที่มันมีสันติสุขสันติสุขจะเกิดขึ้นได้ก็จากเสียงดนตรีนั่นเองนะเสียงดนตรีทำให้คนจิตใจอ่อนโยนนะขัดเกลาจิตใจคนให้คนหยาบกระด้างนะให้อะไรอ่อนโยนลงใช่ไหมครับนะทีนี้อยากจะถามหนูนี่ว่า หนูได้ใช้เวลาในการซ้อมเนี่ยนะ แต่ละวันยังไงบ้างครับซ้อมทุกวันไหมหรือว่านานๆหยิบมาเล่นที
ซ้อมประมาณวันเว้นวันค่ะ
วันเว้นวันใช่ไหมแล้วมีออกไปแสดง นอกสถานที่ด้วยตามที่เขาเชิญไปไปพร้อมกับทั้งวงทั้งวงหนูมีกี่คนครับวงหยดน้ำ
ประมาณ10 กว่าคน
10 กว่าคนเลยใช่ไหมไวโอลินกี่ตัวคะ
หลายตัว
หลายตัวแล้วหนูไม่ชอบร้องเพลงมั้งเหรอ
ไม่ค่ะ
เหรอทำไมอ่ะ เสียงดูเพราะมากนะ เสียงดูเพราะกับเสียงไวโอลินอีก <laughs> นะโอเคนี่ครับนี่คือความน่ารักนะของเด็กที่ในวัย 7-8 ขวบนะครับเราก็อยากจะอาจจะไม่มีสาระมากแต่ว่าเราอยากจะได้เห็นว่าในวัยนี้เป็นวัยที่ร่าเริงแจ่มใสนะครับปกติเนี่ยคุณแม่เล่าให้ฟังว่าเป็นเด็กที่ไม่ค่อยช่างพูดเป็นเด็กที่ แต่ไม่ใช่เก็บตัวนะครับนะถ้าเก็บตัวนี้จะไม่ออกมาแสดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราก็จะพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวให้น้องเตรียมตัวเล่นเพลงเต็มๆให้เราฟังนะครับนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมี เสียงคนร้องมาประกอบด้วยนะครับเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักมากที่สุดนะครับเป็นเพลงเพื่อชีวิตที่ดังที่สุดเพลงหนึ่งนะครับเท่าที่มีในประเทศไทยนี้สักครู่หนึ่งครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 50 ปี
เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นนอยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิ ถึงถิ่นจากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนเคยเล่า เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงเจ้าที่คร่ำครวญหาลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นายที่เลือนห่างจากเพื่อนพายคิดถึงไม่ไหวเมื่อเราจากกัน กองไฟ สุมควายตามข้อ คงยังไม่มอดดับดอกจันเอ๋ยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สุม ไฟให้ แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากห่วงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขานั้นนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกต้องจากลาจะไปซบหน้ากับอกแม่เอ๋ย
เดี๋ยวจะโชว์อีกเพลงนึงครับแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเขามีอิสระล่าเริงเหมือนกับนกที่กำลังโผบินนะครับอ่ะลองสายฝนสิครับเพลงสายฝนสักนิดหนึ่ง โอเคครับนี่ครับแค่นี้ตัวอย่างไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับเพลงนี้นะครับให้เล่นสดๆเดี๋ยวนี้เลย เมื่อกี้เราพบกับน้องไมค์ใช่ไหมครับน้องไมค์ซึ่งเป็นเด็กที่น่ารักมากนะครับดูสดใสร่าเริงนะครับซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกของแกด้วยซ้ำไปที่แกร่าเริงแบบนี้นะครับนะฮะแต่ทีนี้เบื้องหลังของแกย่อมมีครับนะฮะคนเราทุกคนต้องมีครูใช่ไหมครับ กว่าจะแสดงได้เล่นได้ดนตรีได้หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอาชีพต้องมีครู เราก็ไม่อยากให้คุณครูเนี่ยซึ่งอยู่เบื้องหลัง ได้อยู่เบื้องหลังไป เราก็เลยเชิญครูมาด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะได้พบนะครับ นะฮะนี่คือเสียงกีตาร์ที่ได้ยินอยู่นี่เป็น background เนี่ยนะครับเป็นฝีมือการบรรเลงของ คุณครูการศักดิ์สวัสดีครับคุณครูครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับครับก็เราตั้งวงหยดน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมตอนนั้นเมื่อปี
นานยังครับหยดน้ำ
2535
35โอ้โหนานมากตอนนั้น
ทำ นานมากครับ
นานมากนะครับ
ทำอัลบั้มมาชุดหนึ่ง
หนึ่งชุดครับ
ก็เป็นชื่อชุดว่าสารใจ
ทีนี้เรามาพูดถึงว่าเราไปเจอเด็กคนนี้ได้ไงครับ
จริงๆคุณพ่อ
น้องไมค์เนี่ยครับ
เขาเนี่ยเป็นเพื่อนผม
ครับ อ๋อครับ
สมัยอยู่ที่ผมเป็นคนต่างจังหวัด
ครับ
คนจังหวัดตรัง
จังหวัดตรังครับ
ก็เป็นเพื่อนกันมา
อืม
และทีนี้ครั้งหนึ่งเขาก็เคยอยากจะให้ลูกเขาเล่นไวโอลิน
ครับ อืม
เรียนไวโอลินก็เลยเห็นผมเล่นไวโอลินตามงานต่างๆอะไรต่างๆก็ไปเจองานหนึ่งก็อยากจะให้
ครับ อืมครับ ครับ อืม
มาเป็นลูกศิษย์ให้สอน
เอา ครับ
ผมก็เลยรับปากว่า
โอเค
จะสอนก็เป็นลูกศิษย์คนที่มีพรสวรรค์มากๆก็มีความสามารถมากก็เลยเห็นแวว
ครับ ครับ อืมใช่ครับ ครับ ครับ
ก็พาขึ้นเวทีไปทั่วประเทศเลยครับ
อืมครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับอย่าลืมนะครับว่ารายการนี้นะครับท่านสามารถที่จะติชมเข้ามานะครับในรายการได้นะครับโดยเขียนเป็นไปรษณียบัตรนะฮะดีที่สุดครับนะครับมาที่ตู้ปน42นะครับปนราชบุรณะนะครับ10140นะครับเรารอคำติชมจากท่านอยู่
ใช่ครับ
ในวันที่23นะครับตุลาคมผมเชิญไปเลยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นของ
ยินดีครับ
รัชกาลที่5นะครับ
ครับ
เราก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศเนี่ยมาออกในรายการสรรสาระยามดึกอีกเช่นเดียวกันครับท่านผู้ชมครับ
บอกอะไรครับ ครับผม ครับ
สนับสนุนโดย
สกินเดียวเพื่อสุขภาพของคุณและครอบครัว
ท่านผู้ชมครับท่านกำลังอยู่ในรายการสรรสาระยามดึกเปิดฟ้าหาความจริงนะครับซึ่งได้นัดหมายกับท่านพระครูวิบูลย์พัฒนกิจนะครับซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหัวกระบือวัดหัวกระบือเนี่ยนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่วัดหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในย่านบางขุนเทียนนะครับ ครับเชิญท่านพบกับท่านเลยครับนมัสการนะครับ
ก็ขอเจริญพรจ้ะ
ครับ ครับ ท่านมีความเห็นยังไงครับช่วงนี้คนก็ยังไม่ปรองดองกันยังแบ่งแยกเป็นสีเป็นนั้นเป็นอะไรต่างๆกันเนี่ยนะครับ
เจริญพร
ครับท่านจะมีวิธีการยังไงที่จะให้เขา
อันนี้เป็น ยิ่งนี่อยู่ในเดือนสิงหาที่ผ่านเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นวันสมเด็จแม่
ครับ
เราควรจะระลึกนึกถึงแม่แล้วทำความดี
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
กตัญญูกตเวทีต่อพระองค์ท่านด้วยการ
ครับ
สมัครสมานกลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแสดงออกความสามัคคี
ครับ
แล้วเราท่านทั้งหลายก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขเขาหลวงตาพูดอยู่เสมอว่าสมัยก่อนเนี่ยประเทศไทยเรา
ครับครับ ครับ
นำหลายๆประเทศจากอินเดียจากอะไรเนี่ยเรานำครับเดี๋ยวนี้เราจะเดินตามหลังย้อนรอยถอยหลังเป็นที่น่าเป็นห่วง
ถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
หลวงตาพูดอยู่เสมอว่าถ้าเราไม่ กลมเกลียวน้ำเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันไม่ช่วยการบริหารประเทศชาติเอาแต่แข่งแย่งชิงดี
ครับ ครับ
กันอย่างนี้ไม่ปรองดองสามัคคี
ครับ
เราท่านทั้งหลายจะ ย้อนรอยถอยหลังด้อยกว่านานาอารยประเทศและยิ่งอาเซียนเข้ามาเนี่ย
ใช่ครับ
เราจะอายเขาแม้แต่แม่ค้า
ครับ
ยุคนี้สมัยนี้เราต้องอะไร พัฒนาตัวเอง
พัฒนา ความปรองดองเนี่ยที่จริงมันก็เกิดได้ไม่ยากถ้าเรานึกถึง3อย่างนะฮะ
เจริญพร
ก็คือคำว่าบ้านวัดโรงเรียนน่ะที่เราเคยเรียกว่าบวรนะครับนะใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยวัดเนี่ยผมถือว่า
เจริญพรเจริญพรบวรบ้านวัดโรงเรียน
แต่ไหนแต่ไรเนี่ยไม่ว่าเราจะเกิดแก่เจ็บตายนะเราก็มาที่วัดใช่เข้าวัดตลอดมีวันไม่พ้นใช่ครับ
เราต้องเข้าวัดเราหนีวัดไม่พ้น และยิ่งสมัยยุคหลวงตาเนี่ย
ครับ ครับ
เรียนหนังสือใช้วัดนะ
ครับใช่ครับ
และสมัยก่อนหน้าที่มลเมืองศีลธรรม
ใช่ครับ
ทุกวันพระ
พระไปสอนนะฮะ
สอนแล้วทุกวันโกนเราต้องไหว้พระสวดมนต์
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วเด็กๆเนี่ยผู้ใหญ่จะพาเด็กเข้าวัด
ครับ ครับ
ทุกวันพระเนี่ยหลวงตาติดเป็นนิสัยมาตั้งสมัยครั้งโยมตา
ใช่ฮะ เนี่ยผมถึงบอกว่าถ้าสมมตินะอย่างสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะครับ
เจริญพร
ถ้ากระทรวงศึกษาธิการนะ
เจริญพร
ย้อนรอยกลับไปสู่วันเก่าๆ
วันเก่าๆเรื่องการศึกษาให้มีนิทานอีสปมีอะไรเนี่ยเป็นคติสอนใจ
ผมว่าดีใช่ครับใช่ใช่ครับ ครับใช่ครับครับ
แต่เดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้พยายามที่จะดึงการศึกษาออกนอกวัด
ครับ อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยเป็นที่น่าเป็นห่วง
ผมเองเนี่ยนะฮะเอาแค่ศีลห้าเนี่ยนะครับท่านหลวงตา
เจริญพร เจริญพร
แค่นี้ก็พอเพียงแล้วศีลห้านะครับ
เจริญพรคนถ้าเราถ้ามีศีลห้าเนี่ยก็จะไม่รบราฆ่าฟันไม่แก่งแย่งชิงดีกันเรื่องฟ้องร้องคดีความเพราะลักขโมยไม่มี
ครับ ใช่ครับไม่เบียดเบียนกัน ครับใช่ครับ ใช่ครับ
ผิดศีลกาเมไม่มีผิดศีลปาณาติบาตไม่มี
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
สุรายาเมาไม่มีเนี่ย
ครับ
มันก็ทำให้เราเนี่ย เป็นบุคคลที่มีคุณภาพหลวงตาว่าอย่างนั้นหลวงตาเคยกวากพูดผ่ากวากกระทรวงวัฒนธรรม
ใช่ถูกต้องใช่ครับ อืมใช่ครับ
กระทรวงศึกษาเนี่ย
ใช่ครับ
ไม่ค่อยสนใจใน
แล้วยังมีกระทรวง ทรัพยากรมนุษย์3 กระทรวงเนี่ยนะครับ
เจริญพร นะ
นะจะต้องมาบูรณาการร่วมกันนะทำไงให้สังคมเนี่ยนะครับเอาง่ายๆเรื่องยาเสพติดนี่นะฮะท่านหลวงตาก็คงทราบดีโอ้โหมันทั้งหัวระแหงเลยครับ
เจริญพร หลวงตาว่านะ
ครับ
คือยาเสพติดเนี่ยต้องให้จริงจังเด็ดขาด
ครับ อืม ครับ
จับได้ต้องยึดทรัพย์ให้หมดถ้ายึดทรัพย์มีอะไรยึดให้หมดแล้วทีหลังเขาก็จะไม่กล้าทำ
ครับ อืม ครับ
เดี๋ยวนี้ระบาดไปทุกหนแห่งทุกหัวระแหง
ครับ
ในโรงเรียนวัดวาอารามเด็กแค่8
ครับใช่ครับ
ขวบ9 ขวบนี่เป็นเด็กเดินยา
ใช่ครับ ใช่เดินยา
นี่เป็นที่น่าเป็นห่วงแล้วถ้าเด็กเรา
ใช่ครับ
ไม่มีการศึกษาที่ดีไม่มีคุณธรรมวัฒนธรรมที่ดีเนี่ย
อืม ครับ
ประเทศชาติเราจะเจริญได้อย่างไร
คือถ้าเราอยู่อย่างพอเพียงเนี่ยเราก็ไม่ต้อง เรียกว่าขนขวายอะไรมากมายนะครับ
เจริญพร
ให้มีอาหารกินครบ3มื้อ
เจริญพร
มีปัจจัย4นะครับผมก็คิดว่าชีวิตเราเนี่ยพอแล้ว
เจริญพร แล้วอยู่กันฉันพี่ฉันน้องถ้าเราอยู่กันฉันพี่ฉันน้อง
ใช่ครับใช่ ครับ
ปรองดองเป็น เหมือนกับพี่น้องกลมเกลียวสามัคคีกันเนี่ย
ใช่ครับ
เราก็อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขจะศาสนาไหนก็ตาม
ครับ ใช่ครับ
เรารักใคร่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ใช่
แล้วเราจะอยู่เป็นสุขจิตใจสบายผ่องใสเบิกบานอันนี้เป็น
ใช่ครับ คนเราเองครับอย่างมากอายุยืนอย่างมากก็100 ปีนะครับเพราะฉะนั้นไม่
อาจจะมีถึง 110 ปีมีหลวงตาเคยเห็น100
ใช่ครับ ใช่ครับคือเอาโดย
กว่าแต่ว่าจะอายุยืนเท่าไหร่ก็ตามให้เราลึกนึกอยู่เสมอว่าทรัพย์สมบัติเงินทองสิ่งของนั้นหลวงตาพูด
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
เป็นของนอกกาย
ใช่ครับ
เราก็เห็นกันแล้วว่ากี่ญาติเราพ่อแม่ปู่ย่าตายายกี่คน
อืม
เมื่อล่วงลับดับชีพไปมีใครเอาอะไรไปได้
ใช่ ไปไม่ได้เลยใช่ครับใช่ครับ
ไม่มีใครไปได้เลยหลวงตาพูดอยู่เสมอว่า
ใช่ครับ
ทรัพย์สมบัติเนี่ย ร้อยล้านพันล้านส่งเราได้แค่เตียงพยาบาลหรือโรงพยาบาล
ครับ ครับ
บุตรภรรยาสามีลูก ที่รักใคร่การปันปานจะกืนส่งเราได้แค่ป่าช้าเมื่อสักครู่พิธีกรคงไปดูหลวงตาที่ไปฉันเพลที่เชิงตะกอน
ครับ อืม ครับ ครับ ใช่จิตรกรครับ
นั่นส่งกันได้แค่ป่าช้านั่นก็มีเงินเป็นหลายหลายล้าน
ครับ ใช่ครับ
เอาไปได้ไหมตายแล้วเอาไปไม่ได้เลย
เอาไปไม่ได้ครับ ใช่ครับ
เนี่ย
ครับ
เรา
อืม
ติดกับสมมุติเรื่องของสมมุติเนี่ยเราจะไปติดเรื่องสมมุติทรัพย์สมบัติเงินทองนี่เป็นของสมมุติ
ครับ ใช่ครับ
แต่เราไปหลงไหลติดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ลาภยศ
ครับ
อะไรก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นหลวงตาจึงบอกหลวงตาเป็นหลวงตาสบายดิเขาเรียกพระครูบอกไม่ต้องเรียกหลวงตาเป็นหลวงตา
ใช่ครับ อา ครับ
แล้วเราจะไม่ลืมตัวไม่หลงตัว
ใช่ครับ เพราะจิตที่มีสมาธิแล้วเนี่ยเราเรียกว่าจิตที่พัฒนาแล้วเพราะฉะนั้นเมื่อพัฒนาแล้วเนี่ยนะครับนะฮะสิ่งที่จะพัฒนาได้ก็คือ1มันจะมีลักษณะของคนที่มีความนุ่มนวลอ่อนโยนก็คือมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ลักษณะที่2เป็นลักษณะที่แข็งแกร่งนะครับความแข็งแกร่งที่ว่านี้นะครับจะเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงว่ามีความอดทนมีคุณธรรมมีขันติธรรมนะฮะอย่างนี้เป็นต้นนะครับและลักษณะที่3ก็คือลักษณะของการผ่อนคลายผ่อนคลายก็ทำให้เกิดปิติสุขนะครับเราฟังดนตรีนะครับเราก็มีความสุขมีความปิติเราไปเล่นดนตรีถ้าเราเล่นดนตรีเป็นเราก็มีความปิติสุขเช่นเดียวกันนะครับ